ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ เปิดเรื่องมาคิดว่าราชินีนั้นเป็นนางเอกเพราะสวยเกิน พอได้ไปอ่านมังงะเท่านั้นแหละ อนิเมะเรื่องนี้โดน nerf ทั้งเรื่องเลยนี่หว่า สวัสดีเพื่อนแฟนเมฟแฟน GartoonNew ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้ครับยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ ไม่รู้ว่าผมจะเริ่มต้นยังไงดีนะ เอาเป็นว่าในตอนแรกนะครับที่ผมได้ดูอนิเมะตอนที่ 1 และตอนที่2เนี่ยผมก็เริ่มนะครับที่จะไปหามังงะมาอ่านต่อ แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆครับจนมาจบสงครามภายในแล้ว วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาพูดถึงความสนุกและเสน่ห์ของอนิเมะเรื่องนี้กันตามอารมณ์ของผมอีกเช่นเคย และมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับคลิปนี้นะครับทำมาให้กับกลุ่มคนที่ดูอนิเมะแล้วอ่านมังงะแล้ว หรือกลุ่มคนที่ชอบฟังสปอยก่อนไปอ่านหรือไปดูอนิเมะนั่นเองสำหรับคนไหนนะครับที่ไม่ชอบโดนสปอยให้ข้ามเนื้อหาไปก่อนได้เลย เพราะเนื้อหาในคลิปนี้มีสปอยแน่นอนครับสำหรับใครคนไหนนะครับที่ต้องการหาข้อมูลก่อนไปดูอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถที่จะตัดสินใจมาดูอนิเมะเรื่องนี้หรือคลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็มาเริ่มกันเลย และเพื่อที่ทุกคนจะได้ตามเรื่องกันได้ทันและเข้าใจง่ายที่สุดอนิเมะเรื่องยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่นั้นเป็นเรื่องราวแบบไหนกัน เราจะขอเริ่มต้นจากเรื่องราวย่อๆกันก่อนเลยแล้วกัน พระเอกมีชื่อว่าโซมะคาซึยะ เด็กหนุ่มที่ถูกอัญเชิญมายังต่างโลกเพื่อเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ ก็ไม่ได้ไปเป็นผู้กล้าถือดาบไล่ตีมอนฟาร์มเวลทั่วไป หรือไปฮิวคนเพื่อสนองอารมณ์ของตนเอง หรือไปเป็นผู้กล้าโง่ไร้สมองแต่อย่างใด สิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้นั้นก็คือพระเอกของเรานั้นได้ไปบริหารประเทศประเทศหนึ่ง เพราะหลังจากที่พระเอกคาซึยะได้ทำการเสนอแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และการทหารของประเทศให้กับกษัตริย์องค์หนึ่งของประเทศประเทศหนึ่ง และด้วยความฉลาดของกษัตริย์องค์นั้น กษัตริย์องค์นี้เป็นคนที่รักประชาชน รักประเทศอย่างมาก ไม่เคยเอาเงินภาษีไปใช้เอง โดยไม่สนความอดอยากของประชาชน เขาเป็นราชาที่ดีใส่ใจประชาชนอย่างมาก แสดงให้เราเห็นแล้วว่าผู้นำของประเทศนี้ไม่ใช่คนเลวเลยสักนิด เพราะแบบนั้นเขาจึงเลือกประเทศของเขา โดยการส่งมอบตำแหน่งกษัตริย์ให้กับพระเอกแทนซะงั้น เพื่อที่จะบริหารประเทศนี้ ราชานั้นได้มองเห็นทางรอดของประเทศกับคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถจริงๆ การตัดสินใจขององค์ราชานั้น ผู้นำประเทศที่เสียสละอำนาจของตัวเองเงินทองทั้งหมดเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงทำเอาพระเอกเนี่ยถึงกับร้องนานี้ แต่พระเอกนั้นก็เก่งจริง รู้ว่าตัวเองนั้นไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง จึงพยายามหาคนที่มีความสามารถจากทั่วอาณาจักรของประเทศ รวบรวมคนเหล่านั้นเอามาบริหารประเทศในส่วนต่างๆ ตามความสามารถของคนคนนั้น และจู่ๆอดีตราชานั้นก็ส่งลูกสาวมาเป็นคู่หมั้นให้กับพระเอกอีก เรื่องราวการฟื้นฟูประเทศนั้นจะเป็นอย่างไร คาซึยะได้ออกตามหาบุคคลที่มีความสามารถและอัจฉริยะมารวมตัวกัน พวกเขาเหล่านั้นจะมีพลังพิเศษแบบไหนกันบ้าง และมีความสามารถกันอย่างไร คาซึยะจะทำยังไงกันต่อไปกับเรื่องราวการบริหารประเทศในต่างโลก เรื่องราวนี้จะเริ่มน่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆครับ แนวคิดใหม่ๆที่สามารถนำมาใช้ได้จริงในประเทศ จะถูกแสดงออกมาให้เราเห็นในอนิเมะเรื่องนี้ครับ นี่ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่านี่เป็นแค่เนื้อเรื่องของอนิเมะเท่านั้น พระเอกนะครับใช้เวลาไม่ถึง 7 ปีนะ ไม่สิแค่ 3 ปีเท่านั้นเอง ก็สามารถทำให้พระเอกเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกแล้ว อิจฉาประเทศที่มีผู้นำดีนะครับ เน้นย้ำนะครับ เนื้อหาที่ผมกำลังพูดต่อไปนี้ คือเนื้อหาในอนิเมะนะ อนิเมะเรื่องนี้มีสาระยังไงมาดูกัน 1. อนิเมะเรื่องนี้จะมีเนื้อหาในการบริหารประเทศในอนิเมะที่เห็นได้ชัด เป็นเนื้อหาที่สามารถนำมาใช้จริงได้ ใครบางคนอาจจะคิดว่าอนิเมะนั้นเป็นสิ่งที่ไร้สาระ คำตอบนั้นมันอาจจะถูกเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เหรียญย่อมมีสองด้าน แน่นอนว่าอนิเมะที่ไร้สาระมันก็มี แต่อนิเมะที่มีสาระมันก็มีเช่นกัน เช่นอนิเมะเรื่องนี้ อนิเมะเรื่องนี้ยกตัวอย่างสังคม เศรษฐกิจของประเทศขึ้นมาในการดำเนินเนื้อเรื่อง อย่างชัดเจน ในตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ยกตัวอย่างเช่น การแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด ทำไมประเทศถึงแย่ลง ในอนิเมะได้บอกอย่างชัดเจนว่ามีการยักยอกกินกันภายใน เพราะพระเอกได้กวาดล้างคนพวกนั้นออกไปให้หมด แล้วก็เลือกคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆเข้ามาทำงานอย่างจริงจัง โดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นเผ่าอะไร อายุเท่าไหร่ ผิวดำหรือผิวขาว ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย หรือจะเป็นประเภท 2 หรือ 3 ถ้ามีความสามารถและต้องการที่จะพัฒนาประเทศจริงๆ ก็เข้ามารับตำแหน่งแล้วทำงานได้เลย โดยจะมีการคัดเลือกอีกต่างหาก แค่ตรงนี้ก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่า ก่อนจะเริ่มจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ ควรจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน อย่างเช่นระบบภายใน ก่อนจะเริ่มไปพัฒนาประเทศชาติ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกคนปัญญาอ่อนเข้ามาทำงาน พูดแต่คำว่าไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พูดอยู่คำว่าไม่รู้ตลอด ประเทศชาติคงได้พังแน่ เพราะอะไรนั่นเหรอ ก็เพราะว่ามันไม่รู้อะไรเลยยังไงล่ะ 2. เมื่อระบบภายในดีเรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไปก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ คนที่มีความรู้ความสามารถจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ทำไมเศรษฐกิจจึงแย่ พระเอกนั้นสามารถอธิบายได้เป็นฉากๆเลยว่า เพราะอะไร อย่างในอนิเมะนั้น พระเอกนั้นได้บอกว่าเพราะว่าประเทศนี้เลือกปลูกพืชที่ขายได้ได้ราคาดีกว่า แทนที่จะมาปลูกพืชที่สามารถกินได้แทน กลายเป็นว่าประเทศนั้นจะต้องนำเข้าอาหารจากต่างแดน ทั้งที่สามารถผลิตเองได้ พระเอกยังบอกอีกด้วยว่ามันไม่ถูกต้อง พระเอกนั้นจึงจัดการโดยการสนับสนุนให้คนในประเทศนั้นสามารถปลูกพืชที่กินได้ รวมทั้งยังสนับสนุนอย่างจริงจัง และให้ราคาดีอีกต่างหาก เพราะว่ามันเป็นดั่งเส้นชีวิตของประเทศนั่นเอง การแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนั้น สามารถทำให้ประเทศนั้นกลับมามีอาหารกินได้อีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องนำเข้าอาหารจากต่างแดน สรุปง่ายๆก็คือ พระเอกนั้นให้ชาวนานั้นปลูกข้าวในประเทศ แถมยังให้ราคาดี และอาหารตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผลิตเกินก็สามารถนำเอาไปขายต่างแดนได้อีกต่างหาก ดังนั้นมันมีแต่ได้กับได้ 3. ไม่ว่าจะทำอะไรเงินนั้นมีอย่างจำกัด ดังนั้นควรใช้ให้ถูกที่ ไม่ใช่ว่าพอไม่มีก็ไปกู้มาอย่างเดียวแล้วก็มาใช้อย่างโง่ๆเพราะว่ามันจะทำให้คนในประเทศนั้นเป็นหนี้กันหมด อย่างเช่นในอนิเมะประเทศนั้นกำลังขาดแคลนอาหาร สภาพเศรษฐกิจกำลังแย่ มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่นางเอกได้เสนอว่าให้เอาเงินเนี่ยไปลงทุนในกองทัพสิ เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับประเทศ แต่พระเอกก็บอกว่าไม่ ประเทศจะมั่นคงได้ประชาชนต้องอิ่มท้องก่อน ถ้าเกิดเอาเงินที่มีอย่างจำกัดนั้นไปลงในกองทัพ ซื้ออุปกรณ์มา ถามว่ามันกินได้ไหม ช่วยประชาชนได้หรือเปล่า สุดท้ายนั้นมันก็เป็นได้แค่เพียงลมปากที่บอกว่าทหารนั้นจะปกป้องประชาชนรั้วของชาติต้องมั่นคงก่อน แต่ในประเทศนั้นเกิดการจลาจลฆ่ากันตาย เพราะว่าคนในประเทศนั้นอดอยากเป็นโรคตายกันหมด แทนที่จะเอาเงินที่มีจำกัดนั้นไปใช้ให้ถูกจุด สุดท้ายแล้วสภาพเศรษฐกิจก็จึงแย่ ถูกประเทศอื่นแทรกแซง สุดท้ายประเทศก็ล่มสลาย ถ้าในประเทศนั้นสามารถพึ่งพากันเองได้ ประชาชนอิ่มท้อง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ กองทัพนั้นกำลังพลก็จะตามมา ก็เพราะคนในประเทศชาตินั้นสามัคคีกันยังไงล่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าในอนิเมะเรื่องนี้กำลังสื่ออะไรให้เราเห็น 4. ถามว่าเรื่องนี้มีความสนุกตามสไตล์อนิเมะไหม มีแน่นอน พระเอกนั้นฉลาด เราจะได้เห็นฉากที่พระเอกโชว์เทพอยู่ตลอด ทำเราอดอมยิ้มไม่ได้เลยเมื่อเราได้เห็นพระเอกออกโรง 5. สุดท้ายแล้วฮาเร็มของพระเอกเป็นยังไง พระเอกนั้นต้องออกตัวเลยว่ามีฮาเร็มแน่ๆ และผมก็ขอออกตัวแรงๆเลยว่าฮาเร็มนั้นมันไม่ได้สุด แต่ว่ามี service ให้เราเรื่อยๆ เอาจริงๆนะพระเอกน่ะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนใจดี แล้วก็เป็นคนดีต่างหาก ใครเห็นใครๆก็รัก และด้วยความสามารถของพระเอกนั้น สามารถปักธงเรือเนี่ยให้กับสาวๆได้หลายคนเลยทีเดียว ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดไปในคลิปนี้ มันคือเนื้อหาของอนิเมะเท่านั้น อนิเมะเรื่องนี้มีสาระให้คิดเยอะจริงๆ แต่มันก็ยังมีความสนุกตามสไตล์ของอนิเมะนั่นแหละ แต่ถึงอาจจะมีเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยว มันก็ยังเป็นอนิเมะที่สนุกอยู่ดี แล้วเพื่อนๆนะครับคิดยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดเรามีผู้นำโง่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ